สวัสดีครับผมผมชื่อเทศไมลอนนะครับผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกรณจักรจุฑาเทพครับในเรื่องของใจพิสุทธิ์ครับผม
อาจารย์ ที่สาธิตต่อเลยนะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มอิษยาค่ะ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์ในเรื่องใจพิสุทธิ์ค่ะ
ค่ะเรื่องเราเป็นยังไงบ้างคะใจพิสุทธิ์
ในเรื่องของเราจะเป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเกิดในโรงเรียนเนอะ ก็จะมีคืออุ้มอะรับบทเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เหมือนตัวรณจักรเขาจะมีน้อง แล้วก็พาน้องมาเข้าโรงเรียน จะเป็นเรื่องของแบบมีความเป็นครอบครัว ความเป็นแบบ อืม ความอบอุ่นอะไรอย่างงี้ไป
ค่ะ character เป็นยังไงอ่ะ
character ก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่เหมือนแบบเข้าใจเด็กนักเรียนแบบสอนเด็กช่วงมัธยมต้นประมาณนี้ค่ะ
อืมของเทศ character เป็นยังไงคะ
ของผมก็รณจักรนะครับเขาก็เป็น character ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีครับ
อืม
เขาจะเหมือนมีสอง character ครับในด้านของด้านด้านงานเนี่ยครับเขาก็เป็นตำรวจกองปราบเขาก็จะเป็นคนที่เอ่อรายละเอียดมั่นคงเก่งในทุกด้านครับแต่ในเรื่องของชีวิตประจำวันหรือเมื่ออยู่อยู่กับเพื่อนๆหรือครอบครัวเขาก็ก็จะเป็นคนอ่าขี้อ้อนขี้เล่นครับใช่ครับ
อืมแล้วเรื่องราวความรักของคู่เราจะต้องยังไงฝ่าฟันยังไงบ้าง
โอ้โห จริงๆคู่เราเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนอะแล้วก็ตัวรณจักรจะแกล้งตัวตัวใจพิสุทธิ์มาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเขาก็จะแบบฝังใจโตขึ้นมาแล้วก็แบบเนี่ยผู้ชายคนนี้เคยแกล้งนะ
อืม
ตอนแรกๆก็จะมีความแบบ
อือฮึ
ไม่ถูกกันนิดหน่อยใช่ค่ะ
อือฮึ
อืมอย่างอย่างของเทศเองก็คือเป็นรุ่นลูกของพี่เจมมาใช่ไหมเราต้องถ่ายทอดจากความเป็นคุณพ่อมาเป็นคุณเราบทคุณพ่อกับเราแตกต่างกันยังไงไหม
ใช่ ใช่ครับผม ผมก็เห็นว่าพี่เจมส์มาเนี่ยรณพีนะครับเขาก็มีบุคลิกคล้ายกับรณจักรในแง่ของการว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆครับซึ่งรณจักรก็มีมีด้วยครับ
อืม อืม อืมซึ่งอย่างเราต้องเรื่องแรกของเทศด้วยใช่ไหม
ชเอ่อเรื่องที่สองครับผม
เรื่องที่สองอ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้กดดันไหมด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
อ๋อก็กดดันบ้างครับจริงๆผมรู้เรื่องว่าเรื่องเนี้ยมันมีเอ่อชื่อเสียงมาก่อนอยู่แล้วผมก็เลยจริงๆกดดันแต่ผมรู้สึกโชคดีมากๆครับแล้วผมก็ต้องขอบคุณทางช่องจริงๆครับที่เชื่อมั่นในตัวผมแล้วเอาโอกาสแบบนี้มาให้ผมครับ
อืมของอุ้มเนาะ
อย่างเรื่องภาษาอะไรจะเป็นอุปสรรคเราไหมเพราะเป็นเรื่องของกัญชาเรื่องของวางการพูด
เออการพูดอะไรของเรา หรือว่า character เป็นเป็นการพูดพูดสไตล์นี้อยู่หรือว่าต้องปรับใหม่ไหม
ครับก็สำหรับผมผมก็เรียนอยู่ครับผมทำการบ้านค่อนข้างหนักครับผมก็คือก่อนวันถ่ายผมก็จะต้องอ่านบทมาก่อนหลายวันต้องวิเคราะห์ครับแล้วตอนนี้ผมก็พยายามฝึกการอ่านภาษาไทยการออกเสียงภาษาไทยให้ดีขึ้นครับผม
อืม อืม
ก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับผมพยายามให้ให้เอ่อให้ดีที่สุดครับผม
อืมของอุ้มเราก็ต้องปรับอะไรบ้างเรื่องนี้
อย่างอุ้ม
สำหรับตัวอุ้มใช่ไหมคะก็จริงๆเหมือนกับอุ้มถึงแม้ว่าจะผ่านมาเล่นมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เสมอในแบบงานใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่แบบเออเรารู้สึกดีมันทำให้เหมือนแบบเรา
อืม
active มากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ดวงใจเทวพรหมมีแฟนๆรอเยอะมากๆมันก็ทำให้ตัวเราเองก็กดดันมากเหมือนกันค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราเข้าไปอยู่ในดวงใจทุกคนด้วย
อืมอ่ะ spoil หน่อยสิคู่เรามันน่าติดตามยังไงเรื่องของ
ผมว่าคู่เราเนี่ยน่ารักที่สุดแล้ว
เท่าที่อ่านจากนิยาย อ่
เอ
ครับผม
า
อ
นี่เลยครับผม
อืม
ใช่ด้วยความที่เราเองเหมือนแบบเป็นคนเหมือนพอเจอกันจริงๆเราเจอกันไม่กี่ครั้งเองแต่ว่าด้วยความที่แบบ
นี่ก็ครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับพี่
เราไม่ได้ ใช่ด้วยความที่เราไม่มีกำแพงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเข้ากันได้ง่ายมากค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะสำหรับเรื่องใจพิสุทธิ์
ครับผม เชิญเลยครับ
ก็ <chuckles> ฝากด้วยนะคะสำหรับ เอ่อดวงใจเทวพรหมนะคะแล้วก็ฝากตอนใจพิสุทธิ์ด้วยนะคะพวกเราสองคนก็จะเต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะกดดันอะไรแค่ไหนแต่เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะก็ฝากพวกเราไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ